สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวรองเท้าเอาใจสายลูกหนังกันครับผม เอามา อันนี้ครับเป็นคู่แรกเป็น Nike Hypervenom Phantom เอ่อ ตัว Elite ครับผมมีเนี่ยครับ มีตรงที่ล็อกข้อครับกันข้อเท้าพลิกครับ ใครที่ขาอ่อนๆข้ออ่อนๆก็ มีไว้ก็ดีครับนี่ครับเป็นช่วย save ข้อได้อย่างดีเวลาข้อบิดเนี่ยครับดูการบิดครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผม สุดยอดนี่ซื้อมาเท่านี้แถมแพ็กเกจถุงครับฟรีครับอันนี้ฟรีฮะ แล้วต่อมาที่ Nike Hypervenom ตัวน่าจะเป็นตัวแรกครับ gen ที่ เป็น gen แรกครับผมนี่ครับสภาพใหม่เอี่ยม พร้อมใช้งานครับผม คู่นี้บอกเลยว่า finishing เก้าสิบเก้า ครับผม แล้วมาคู่นี้เอาใจสายฟุตซอลสายร้อยปุ่มนะครับ เป็น Adidas Nemesis ครับ เอาใจชาวสามแถบครับ นี่คือแบรนด์จากเยอรมันนะครับ ตัวนี้ครับดูความยืดหยุ่นของเขาครับ
ไม่กี่ไว้
ดูความ
ต่อต่อต่อ
แล้วมาที่คู่นี้อีกคู่นึงครับ เป็นเอาใจค่ายชาวอ่าสามแถบเหมือนกันครับ จากเยอรมันครับผม เป็น Adidas Nemesis ตัวอ่า Limited Edition ครับ ดูครับสัญลักษณ์นี้ครับ The King ครับผม นี่ครับ The King The King Messi ครับผมเบอร์สิบแล้วมาที่คู่สุดท้ายเป็นไฮไลท์ของรายการครับผม
เอาใจค่ะ
นี่ครับ เอาใจสายแบบได้ได้หมดถ้าสดชื่นไม่ว่าจะเป็น อ่าฟุตบอลตะกร้อฟุตซอลวอลเลย์บอลครับผม ได้หมดครับ speed ต้น เก้าสิบเก้า finishing เก้าสิบเก้า dribbling เก้าสิบเก้า ครับผม วิ่งไล่หนีตีนก็ เก้าสิบเก้า เหมือนกันครับผม
เอาใจสายขาสั้น
นี่ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ อุปกรณ์อ่าสำหรับสายวัยรุ่นใช้เท้าวัยรุ่นที่ขยันซอยครับซอยขาครับผมนะครับจบแล้วครับ